อืม ตรง ถ้าเข้าไปนี่มันจะเป็นห้องโถงแล้วมีตู้โชว์ใช่ไหมลูก
อืม น้องเฟื่อง
ค่ะมีเป็นโซฟาเล็กๆอยู่ขวามือแล้วก็ผนังด้านซ้ายมือ มันก็จะมีพระพุทธรูปไว้
น้องเฟื่องถ่ายไว้ดูนะลูกตอนหนูโต
รูป พระ
สองพี่น้อง
เออเราก็ตั้งตำแหน่งเดียวกันก็ได้ตรงนั้นแหละนะ
จอมดื้อ
อ๋อ
อืม
อืม
ค่ะ
ไปดูตอนโตกันนะสองพี่น้อง
อืม คำอาราธนาอะไรพี่เลี้ยงส่งให้หรือยัง
ส่งให้แล้วครับอาม่าครับ
อืม
ค่ะส่งแล้วค่ะอาม่า
มีตอนอาม่าประทับนะครับ
ก็ทำตามนะลูกนะ
สองพี่น้องก็นั่งหม่ำกัน
ปฏิบัติตาม เออ
อาม่าคะลูกมีเรื่อง ปรึกษาอาม่าหน่อยนะคะว่า
อืม เออ
คือตอนเนี้ยที่กรุงเทพนะคะก็คือมีน้องสาว มีลูกมีหลานนะคะ ทีเนี้ยเขาอยู่ในละแวกบ้านเขาก็
อืม เป็นโควิดเลยอืม
ป่วยกัน ค่ะทีเนี้ยถ้า ที่แรกว่าจะมาพรุ่งนี้
อืม อืม
ถ้ามาเขาว่าเขาจะเข้า
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
บ้าน กักตัวอยู่บ้านนั้นนะคะอาม่า
น้ำมันเหรอลูกอืม
ทีนี้ลูกก็
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้เอาพระเข้าบ้านอะไรทีนี้เขาก็บอกว่า
อืม
ทางนู้นเขาก็
อืมอร่อยไหมลูก
ถ้าเราบอกบางช้างกลัวจะมาไม่ได้ไงค่ะอาม่า
อืม แล้วตรวจโควิดหรือยัง
ต่างคนต่างกินนะ
เขายังไม่ได้ไป